จะมารีวิวเครื่องจับเวลานะคะเพื่อนๆ แล้วบอกเลยว่าเป็นเครื่องจับเวลาที่บางที่สุด แถมยังปรับไฟได้ แล้วก็ยังบันทึกเวลาได้ถึง 10,000 รอบเลยนะเลบอนยังมีลูกเล่นเยอะมากแถมเราเนี่ยยังไม่ต้องใส่ถ่านอีกนะเลบอนประหยัดถ่านครับ
ใช่ครับ แต่ถ้ามีรูบิกผมไม่เล่นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมเล่นเครื่องจับเวลา
สวัสดีครับอยู่ช่อง อิคคิว
เลบอน
FamilyFun วันนี้นะบอกเลยว่าเราจะมารีวิวของที่ตื่นเต้นมากนะเลบอน
ใช่ครับตื่นเต้น
เวอร์
คือผมตรงอะไรพวกคุณเนี่ย
ทรงอย่าง bad วันนี้ก็คือเราจะมารีวิวเครื่องจับเวลานะคะเพื่อนๆ แล้วบอกเลยว่าเป็นเครื่องจับเวลาที่บางที่สุด แถมยังปรับไฟได้ แล้วก็ยังบันทึกเวลาได้ถึง 10,000 รอบเลยนะเลบอน
ใช่ครับแล้วแบบทำเหมือนตอนแข่งเลยนะเราจะตัดเวลาที่เร็วที่สุดและช้าที่สุดออก
ใช่ก็คือมีการคำนวณให้อย่างดีเลยครับเพื่อนๆ
แบบดีมาก
อ๋อเดี๋ยวนะก็คือตอนแข่งเนี่ยเราจับเวลา5รอบ
ใช่เขาจะตัด
รอบที่เร็วที่สุดกับช้าสุดออกแล้ว 3รอบนั้นมา
ออก มาคูณหารบวกลบ
เครื่องจับเวลานั้นทำแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
ครับ
ครับ
เฮ้ย
แมวพูดร่ำทำเพลงเครื่องจับเวลาที่ผมพูดถึงอยู่นี่แหละครับก็คือ Gan Halo Timer นะครับ
ฮัลโหลคุณจะไปโทรหาใคร
ทำไมอ่ะ
ฮาโล
อ๋อโอเค
เออ Gan Halo timer
ครับทุกคนแค่ดูกล่องก็บางแล้วทุกคนแล้วก็เราเคยมีที่จับเวลาของแกนอันหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า
นี่ครับเป็นอันนี้
ใช่อันนี้แหละแต่ผมรู้สึกว่าแบตมันหมดไวเพราะแบบมันใส่ถ่านเยอะมากตั้ง4 ก้อน
สีทานอะ
ใช่แต่ลูกนี้ไม่ต้องใส่ถ่านแล้วเพื่อนๆเพราะว่าเขาชาร์จแบตเลยนะครับ
ไม่ใส่ถ่านเพราะเป็นคนแบบอิคคิวใช่ป่ะ
ทำไมครับคนไม่เอาถ่าน
คนไม่เอาถ่าน
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก
เออ
กล่องเพราะว่ามีการไล่โทนสีอะพิเศษมากเลยอะสวยมาก
ใช่ครับเพราะใส่ไข่สองฟอง
นะใช่เวลากินกะเพราต้องสั่งไข่มุกเดี๋ยวไม่ใช่อาหาร
อ๋อ
พูดซะหิวเลยอยากสั่งเดลิเวอรี่
เราจะหิวเลยตอนจะเที่ยงแล้ว
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
กล่องก็คือมีความแบบว่าสัญลักษณ์แกนเป็นสีเงินที่สำคัญ่นี่ที่คิวบอกนี่เขามีรูปแบตตรงกล่องเลยเห็นไหม
ใช อ๋อ
อ๋อเราก็ว่าอยู่อะไรตุ่มตุ่มตุ่ม
ตุ่ม
แสดงถึงความคือเราไม่ต้องชาร์จแบตแล้วเฮ้ยไม่ใช่
ใช่ไม่ต้อง
เราไม่ต้องใส่
เราไม่ต้อง
ชาร์จถ่านใส่ถ่าน
ถ่านแล้ว
อ๋อโอเค
ชาร์จถ่านแค่กล่องก็บางแล้วนี่ครับอันนี้เป็น
ตัวจับเวลา
ตัวจับเวลานะแล้วก็จะมีกล่อง accessory box นะครับ
ไหนดูซิกล่องมีอะไรมั่ง
แล้ว
ในกล่องมีแค่สายชาร์จอันนี้นะครับก็สามารถชาร์จได้นะครับ
แบบสะดวกสบายมากครับคือไม่เปลืองถ่านแล้ว
ใช่แล้วก็อย่างที่3ก็จะมีเหมือนแบบเป็นคู่มือบอกว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราจะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นรายละเอียดต่างๆเนาะ
ใช่ครับกลับหัวด้วยเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรูบิกกันครับ
ไม่ใช่รูบิก
ไม่มีใครตบมุกเลยอะนี่อย่างแรกเลยคือน้ำหนักเบามากดูดิเลบอนลองยกดิเบามาก
อืม เอาตีหัวคิวได้เลยครับหรือว่า
ไม่ใช่
ไม้กระบองเพชร
ไม่อันนี้นะเขาจะออกแบบโทนเย็นอ่ะทุกคนมองแล้วแบบรู้สึกว่าแบบหนาวๆอ่ะทุกคนดูความบางแกนอันนี้กลายเป็นหนาไปเลยอ่ะ
ความหนาว
อย่างแรกเลยนะทุกคนข้างล่างก็เป็นแบบสีฟ้าสวยมากแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นยางเราเอาวางให้กับพื้นอ่ะทุกคนมันหนึบกว่ารุ่นอื่นนะพื้นอ่ะ
เป็นบุ๋มบุ๋ม เหรอ
มันเหมือนมีความดูดนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
อย่างอันเนี้ยพอวางปุ๊บมันจะเหมือนยกออกอันนี้มันจะดูมีแรงดึงดูดนิดนึงอ่ะเลยบอลลองดูสิ
มันลื่นมากเลยครับ
จริงด้วยมันขยับไม่ได้
<laughs>
เออนิดนึงก็
เลยเหมือนแบบยกฐานเอาไว้อะ
มันก็เวอร์ไป
ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมรูเนี่ยสำหรับกับ CS Timer หรือกับแบบพวก
อ๋อเสียบกับจอ
ใช่พวกจออะไรตรงนี้ครับจะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับรูนี้
ใช่ครับ อ๋อ
อ๋อรูชาร์จแบตโอเคครับ
ใช่แล้วก็ถัดมาตรงนี้นี่ทุกคน
อะไรอ่ะ
แบบหยิบมาฟืบนี่อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ลับนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็คือเอาไว้ปรับใส่ตรงนี้นะครับหมุนเพื่อเชื่อมกับแผ่นรองของตัว
เอ้ย
Hello นี่นะครับ
อ๋อแผ่นรองก็คือใช้อันนี้หมุนแล้วติดเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าเรายังไม่มีแผ่นรองรุ่นนั้นนะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้พวกเรามารีวิวก็ขอพ่อกอล์ฟซื้อหน่อยนะครับ
ไม่ต้องไปดูช่องพี่ทามี่เอาพ
<laughs> โอี่เค
ทามี่เขามีแผ่นรองแล้ว
เดี๋ยวขึ้นให้นี่ครับ
แผ่นรองสวยงามเนาะ
ใช่ครับวิธีการเปิดก็คือเราก็แค่กดไปในปุ่มนี้ก็คืออันนี้ดีมากมีแค่ปุ่มเดียวนะเรากดค้างไว้
นี่แค่กดแค่นี้จึ๊ก
อ๋อใช่ใช่
แล้วมันจะมีตัวเลขบอกแล้วมีนี่รูปสถานะแบตเตอรี่ด้วยเนาะ
ใช่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เราจะได้รู้ว่าแบตเราเหลือกี่ขีดแล้วก็ข้างๆมีสัญลักษณ์บลูทูธเนี่ยกระพริบอยู่เห็นไหม
เหลือ
ใช่บลูทูธ
ไหนครับ
แสดงว่ามันเชื่อมต่อแอปได้ไง
อันนี้เนี่ยจะทำงานเหมือนแบบที่จะเวลาปกติเลยก็คือเราแตะไปปุ๊บแต่เนี้ยจะเป็นไฟสีฟ้าข้างๆนะทุกคน
เป็นสีม่วง
สีฟ้าสีม่วงเออ
ใช่พอเป็นม่วงปุ๊บเราก็ปล่อยเราจะเห็นว่าเป็นไฟกระพริบสีม่วง
อืมสวยอ่ะ
โอ้แล้วตบโอ้โห
ๆก็จะขึ้นเวลานะเพื่อนๆดีมาก
กด reset ตรงนี้นะฮะ
โอเค กด reset สิ
ก็กดไปปุ๊บ
แล้วกดใหม่
ถ้าเราเริ่มเร็วเกินมันไม่ได้ทุกคนเพราะมันจะมีไฟสีฟ้าแล้วก็ม่วง
ใช่ใช่มันก็เหมือนไฟเขียวไฟแดงอะไร
เนี่ยไฟฟ้าแล้วก็ม่วงเราก็สามารถเล่นไปได้เลย
ใช่
ซึ่งมันจะต่างกับรุ่นก่อนก็คือรุ่นก่อนมันเป็นยังไงครับไฟ
รุ่นก่อนเอามา
พ่อรู้สึกว่ารุ่นก่อนพ่อก็ชอบนะคือแบบ
ดูก่อน
มัน
มันเป็นไฟรอบตัว
รอบตัวแต่ว่า
มันเป็นอย่างนี้นี่ไงฮะ
ไม่ให้กดไม่ต้องหมุนรู้แล้วว่ารอบอ๋อให้ดูว่ารอบโอเคครับแล้วปล่อย
ปล่อยจะมีไฟกระพริบตรงโลโก้แกน
ก็คือมีแค่ตรงนี้แล้วกดหยุด ก็จะมีไฟตรงนี้แค่นี้นะ
ใช่ไอรุ่นแกนอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเวลาแบบเล่นเนี่ยรู้สึกว่าถ่านมันหมดไวไปนิดนึงนะไวกว่ารุ่นอื่น
แสดงว่าตัวนี้เขาทำมาแก้ไขได้ดีเลยนะ
ใช่ครับแก้ไขได้เยี่ยมยอดผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจับด้วยทุกคนผิวมันแบบหยาบๆอ่ะเหมือนเลบอนเลยครับ
ไม่ได้หยาบไม่ได้หยาบคาย
อ๋อ โอเคเราสามารถเปลี่ยนสีตรงรอบไฟตรงมือได้ด้วยนะทุกคน
หืม
ฮะ
เปลี่ยนได้เหรอ
แปะมือขวาให้ไฟขึ้นนะครับนี่ไหมพอไฟขึ้นปุ๊บกดตรงโลโก้แกน
อ่า
C1
นี่มันจะขึ้นเป็น C1 นะ
C1 แล้วไงครับ
ก็คือสีม่วงฟ้าม่วงอ่ะ
ก็คือฟ้าม่วง
อ่า
กดอีก C2
อ๋
ฟ้าเขียว
ฟ้าเขียวกดอีก
อ
C3
เป็นเขียวม่วง
เขียวม่วง
อ๋อเป็นโหมดเขา
กดอีก ใช่เป็น
เป็นเขียวแดง
แดง เขียวแดงกดอีกก็จะเป็นสีม่วงเขียวกดอีกก็จะเป็นสีม่วงแดงใช่ไหมใช่
ม่วงเขียว
อ่าฮะ
กดอีก
เป็นสี
ก็สี
แดงฟ้า
แดง
แดงฟ้า
แดงฟ้า
กดอีกปุ๊บ
48
นี่สี
อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยมีกี่ C ดูสิ C ก็คือ
แดงฟ้า
color นั่นแหละตัวย่อ
ใช่ก็มีทั้งหมด10สีครับ
แล้วกดอีกซิมีอีกปะ
ก็เป็น C0
อ๋อก็ C 0ก็จะย้อนกลับมาใหม่
ย้อนกลับมาใหม่แต่ผมชอบนี้สุดแล้วฟ้าแดง
ชอบอะไร อ้าว
ฟ้าแดง
อ๋อแบบนี้
ใช่
อ๋อมันเป็น
นี่เป็นสีแดงชมพูอ่ะแล้วพอเราปล่อยปุ๊บก็เป็นสีชมพูกระพริบนะครับ
แล้วลองกดหยุด
หยุดเรียบร้อยนี่หยุดจะเป็นสีฟ้านะโอเคครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะจะเป็นข้างซ้ายนะเพื่อนๆอันนี้
มีปรับอีกเหรอ
ฮะ
เป็นปรับเหมือนแบบปรับเป็นลูกเล่นของไฟแล้วก็ความสว่างนะครับ
มีปรับความสว่างด้วย
ใช่เป็นเหมือนแบบปรับได้3โหมดอ่ะเราก็เอามือแตะไปข้างซ้ายนะทุกคนย้ำแล้วก็กดแกนนี่
อ๋อ L1
L1 ก็จะเป็นเหมือน
01
ปกตินะเห็นไหมเขาจะมีข้างๆให้ดูว่าเป็นแบบกระพริบ นี่แล้วก็กดอีก ปึ๊บอ๋ออันนี้จะเป็นเหมือนปรับความสว่างนะทุกคน
อ๋อมันสว่างก็เดี๋ยวปรับให้มันมืดก่อน
อ่ะ
ตอนนี้ปรับมืดแล้ว
อันนี้เป็น3นะทุกคน
ลองหนึ่งใหม่สิจะดูว่ามันสว่างกันสมมตินี่คือ
โอ้
L1 ไฟประมาณนี้
ใช่ปึ๊บกดอีกก็เริ่มสว่างขึ้น
อ่าฮะ
กดอีกนี่ครับ
โอเคมัน
สว่างสุด
สว่างสุด
สว่างสุดแล้วมันก็เนี่ยเป็น L3 นะ
ต่อไป นี่ครับ
L2
L2 จะเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ๋อไฟไม่กระพริบจะเป็นไฟแบบค่อยๆขึ้นใช่ไหม
ใช่ ถ้ากดอีกมันจะสว่างขึ้นนะทุกคน
อ๋อมันไม่กระพริบรัวครับมันจะค่อยๆกระพริบ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่
เขาเรียกว่าเฟดตัวเนี้ย
อันนี้
มันจะ
โหสวยอ่ะ
ผมปรับเป็น3แล้วเห็นไหมผมชอบอันนี้ผมเอาอันนี้ดีกว่า
โอเค โอเคครับ
แล้วก็ถ้าเป็นแบบสุดท้ายจึ๊บอันนี้จะเป็นแบบปิดนะทุกคนใช่แต่ว่ามันจะมา
เราใช่เหรอ
ทำไมมันเป็นสีใสๆ
ใช่
ลองกดอีกทีที่มันเป็น
ขาวๆ
นี่มันมาสว่างข้างนี้แทนก็
อ๋อมีข้างเดียวเหรอ
สว่างตอนที่เรากดอ่ะ
อ๋อลองเอาเราเอาสามเพราะมันสว่างสุด
นี่
แล้วยังไงต่อพอเอาแล้วทำไงครับ
พอเอาแล้วเราก็
ยกมือเหรอ
ยกมือปล่อยครับ
แล้วลองกดเสียสองมือ
นี่
อ่า
แล้วก็ปล่อยจะไม่มีไฟ
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ถ้าดูแล้วชอบแบบไหนครับโหมดไหน
ชอบแบบ L2 แต่ว่าเป็นเลข3
ลอง
ปึ๊บ
ปึ๊บ
อ๋
นี่ครับ
นี่ครับจะค่อยๆขึ้น
อแบบนี้สวยดีโอเคครับก็ดีนะคือแบบมีลูกเล่นให้เล่นเยอะ
แต่ถ้ามีรูบิกผมไม่เล่นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมเล่นเครื่องจับเวลา
ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนแล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมกับแอปของแกนได้ด้วยนะทุกคน
เป็น แอปอะไรครับ
เป็นงานนึกก่อนอันนี้ก็สามารถเชื่อมกับแอป Q Station
Q Station ใช่ไหม นึกว่าวันนี้จะนึกไม่ออกแล้ว
<laughs>
โอเคงั้นเราลองเชื่อมต่อแอปดูไหม
ไม่ครับ
เฮ้ยเชื่อมต่อสักหน่อยให้เขารู้มันจับเวลาได้10,000
ขี้เกียจ อ๋อโอเค
ครั้งที่คิวพูดมันคือยังไง
ก็คือมันจำเวลาล่าสุดของเราได้ 10,000 ครั้งครับ
จะรู้ได้ไงอ่ะ10,000 ครั้งรู้ได้ว่ามันถึง
ก็เราต้องไปดูในแอปนะครับเพื่อนๆใช่ครับแล้วมันก็จะมีบอกว่าเราจะลบทิ้งไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อถ้าเสียบแอปจะเห็นเวลาที่เราทำไว้เลยเหรอ จริงเหรอดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีมากครับ
ขอพิสูจน์ครับ
ขั้นแรกเราก็ต้องเปิดแอปก่อนครับนี่ Q Station
นี่คือคิวโอเคแล้วก็กดตรงนี้ครับนี่ กดไดนะตรงไดปุ๊บโอเคเรา timer ก่อน timer ลองกด connect นี่อ่ะ
เก็บ นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้ว กดปิด มาแล้ว
ปิด
นี่
อุ้ย
แล้วเขาบอกนี่ 19 score have been found ก็คือเท่ากับว่าเลบอนกับ EQ กดเวลาเมื่อกี้19 รอบ เขาก็เลยถามว่าเราจะ import เวลานั้นไหมลอง import ไป
import ครับ อันนี้ไง
อ่าฮะ เราก็ต้องตั้งชื่อกรุ๊ปเดี๋ยวนั้น new group ปุ๊บเราก็ใส่ว่า EQ ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ confirm
ใช่ครับ
แล้วก็ confirm ปุ๊บโอเค ก็เข้ากับ import ไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วลองไปจับเวลาดูเตี้ย
ได้
แล้วก็ search again ก่อน
Search again
แกน iCarry connect
จึ๊บ connect
iCarry มา EQ ลองหมุนตัวรูบิกมันก็จะหมุนตามเรานะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ เนี่ยรูบิกก็จะหมุนตามนี้นะฮะ เราไป training สิ ปกติ นี่ timer โอเค
อ๋อ ใช่ อันนี้แหละลืม
แล้วเขาก็จะบอกว่า scramble โอเคครับ เนี่ยเราก็มาหมุน notification ครับ ถ้าเสร็จเร็วเนี่ย เวลาดูก็จะเยอะขึ้นนะครับ
โอ้30 วิ
โอเคครับ เราก็ทำการดูรูปครับ แอปก็ดูเวลาให้เราเหลือ 24 วิในการดูครับ
7 วิเลย
แตะครับ แล้วก็เริ่มเล่นเหมือนแบบเหมือนเราแข่งเลยนะครับ นี่แล้วในจอเนี่ยรูบิกก็จะหมุนให้ตามที่มือเราหมุนเลยครับ เวลาก็จะวิ่งแบบนี้ครับ แอปที่สนุกนะ ถ้าใครมีแบบรูบิกที่ใช้เชื่อมต่อแอป แล้วก็ที่จับเวลานี่บอกเลยว่าเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ
อุ๊ยอุ๊ย
อย่างนี้ปุ๊บเวลาก็ขึ้นบอกแบบนี้
23
23 วิ
ใช่ครับ
แล้วก็จบลงแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีสถิติอะไรต่างๆ บอกในแอปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เลบอนอยากลองเล่นไหมครับ
อยากลองครับ
เดี๋ยวให้เลบอนทำรอบหนึ่งครับ
งั้นเดี๋ยวสแกนให้
โอเคเดี๋ยวน้องเลบอนจะลองแก้บ้างครับ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ เฮ้ย
เขาไม่ดูรูปแค่ 2 วิครับ
สายไม่ดูลูกครับ อันนี้อาจจะช้าเพราะไม่ดูลูกนะครับ
เพราะว่ามันสนุกนะ ใครที่แบบเล่นรูบิกอยู่อะถ้าเบื่อเบื่อเล่นคนเดียวเนี่ย ในแอปเนี่ยมันมีแบบให้เล่นกับคนอื่นด้วยเนาะ
ใช่ครับ แล้วดูทุกคนในแอปมันเท่มากเลยอ่ะ
อาจจะหมุนตามมือเราเลยนะ
แต่ i3 มันจะพลิกลูกตามด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ไออะไรครับ
โอ้โห
iCarry ครับ
โอเคครับ
เราเคยรีวิวแล้วครับ สามารถไปดูได้ ทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
สู้
ตื่นเต้นไปหน่อยครับทุกคน
โอเคเท่าไหร่ครับ
รูบิกพังครับ นั่นดีเท่าไหร่เท่าไหร่
บิดไปเท่าไหร่อ่ะ
34 ครับผม
เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยคือที่จับเวลา Gan Halo นะครับ นี่
ใช่ก็คือสุดยอดมากนะครับคุณ
ใช่ครับ แล้ว
คือเชื่อมต่อกับแอปได้อีกอะทุกคน
แถมแบบยังมีลูกเล่นเยอะมาก แถมเราเนี่ยยังไม่ต้องใส่ถ่านอีกนะเลบอนประหยัดถ่านครับ แต่ว่าเปลืองค่าไฟ
ไม่ได้เปลืองขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้เนี่ยผมชอบมากนะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย ผมก็คงจะเอาอันนี้ไปเพราะว่ามันบาง แล้วก็แบบพกพาสะดวก แล้วก็ไม่หนักด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็อย่างที่เห็นนะสามารถเชื่อมกับแอปที่จับเวลาได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมกับที่แบบชูป้ายได้ด้วยนะ อ่ะ พูด
เขาเรียกว่าชูป้ายเลยเรียกว่า
ที่
delegate จ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
อ เชื่อมพวกจอได้
แล้วก็ที่จับเวลาอันนี้สามารถสั่งซื้อที่ร้าน
Candy Speed อีกแล้ว
ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือเครื่องจับเวลานี้เนี่ยบันทึกเวลาได้กี่รอบนะ กี่ครั้งนะ
โอเคครับ
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากก
ติดตาม
<laughs> ดไลค์สิเฮ้ย
เอ้ยผมไม่พูดกดไลค์ก่อนแล้วผมไม่
โอเคโอเคกดไลค์
กดติดตาม
ให้กับช่องอิคคิว
เลบอน
FamilyFun นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้